ก็กลัวนะ เพราะเคยตอนอุ้มท้องไอ้เบลเนี่ยแหละ ซื้อปลาหมึก อุ้ย อะไรเน่าๆ วะ อุ้ย ดอกปลาหมึกเน่ากว่าปลาหมึก
โอ้โห เยอะจริงๆ ครับ
คนท้องอยากกินปลาหมึก ผัดไม่ขาด เฮ้ย เอาปลาหมึกต้องมันไม่เหม็นเน่าเน่าถึงเรื่องนั้นกว่าแต่เป็นคนซื้อ ฟางหน้าร้านแม่งคนกำลังซื้อ พี่ยังซื้อ พี่ยังขายของเน่า อะไรพี่ดมนี่เน่าไหม
สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองอยู่ที่ท่าเตียนนะครับทุกคน กำลังจะข้ามท่าเรือไปวัดอรุณนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ คนละ 5 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงครึ่งนะครับ ของวันที่ 9 นะครับ ไปแล้วบ่าวทองจะพาไปชมนะครับ วัดอรุณนะครับ วันที่ 9 นะครับ ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ เต็มเรือทุกรอบเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ คนไทยไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห คนเยอะมากครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นจากท่าเรือนะครับ โอ้โห ท่าเรือแทบแตกนะครับ วัดอรุณ โอ้โห ตอนนี้บ่าวทองเข้ามาข้างในแล้ว มากันเป็นรถทัวร์เลยนะครับ เยอะจริงครับ อันนี้คือทางขึ้นมาจากท่าเตียนนะครับ ข้ามเรือมาจากท่าเตียนแล้วก็มาขึ้นท่าเรือนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมียักษ์อยู่สองตนนะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ บอนไซก็เยอะนะครับ โอ้ ตรงนี้เขามาถ่ายอะไร พากันมาถ่ายรูปเยอะนะครับตรงนี้ ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น บอนไซเยอะนะครับ วัดอรุณ นี่บอนไซเต็มไปหมดเลย นี่ มากันเป็นรถทัวร์นะครับ ต่างชาติ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ ล่าสุดนะครับ วัดอรุณ วันที่ 9 นะครับ
Long your boat to the Klong Canal, Thonburi, the 1 hour trip in the Klong Canal, the 1 hour.
没有中国血统，但是他姓郑。
Long your boat to the Klong Canal,
这个郑昭去世之后，后面的王朝
The floating market, the big Buddha, boat people, only one boat highway, 1 hour.
没有关系，但他会姓郑。现在叫做郑，
坐个船一个小时。
但他们不是中国人，只是延续他的姓。
โอ้โห เรือมาสองลำเลยครับ เต็มเรือทั้งสองลำนะครับ นักท่องเที่ยว สุดยอดจริงๆ ครับเมืองไทย เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมาก กำลังขึ้นมาจากท่าเรือนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ ดู นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ
Czyli tu jeszcze ile tu śpimy? 2 dni? 2 noce?
นี่ต้นมะขามนะครับ เป็นบอนไซ นี่ต่างชาติต่อแถวกันมาแล้ว
ก็ยังคือบอกทำทาง ก็กลัวแล้ว เพราะเคยตอนอุ้มท้องไอ้เบลเนี่ยแหละ ซื้อปลาหมึก อุ้ย อะไรเน่าๆ วะ อุ้ย ดอกปลาหมึกเน่า กว่าปลาหมึก
โอ้โห เยอะจริงๆ ครับ
คนท้องอยากกินปลาหมึก ขายไปขาย เฮ้ย เอาปลาหมึกก็มันไม่เหม็นเน่าเน่า ผมไม่ได้กว่าแต่ผมรู้เป็นคนซื้อ ฟางหน้าร้านแม่งคนกำลังซื้อ พี่ยังซื้อ พี่ยังที่ขายของเน่า อะไรพี่ดมนี่เน่าไหม คนไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นต้นมะขามนะครับ สวยมาก อันนี้ก็เป็นท่าเรืออีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต่อแถวยาวเลย
ไม่มีแล้วเหรอของเราอ่ะ Wait here, wait here, sit down, sit down, sit down.
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะขอตัวลาไปก่อนนะครับ